สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ AnewsTime วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้ไม่ใช่รายงานเรื่องประเด็นเงินเยียวยาหรือเรื่องของไวรัสโควิดนะครับ แต่จะมาในรูปของการพูดถึงคดีอาชญากรรมนะครับ คดีที่เด็กน้อยวัยสามขวบเสียชีวิต นั่นก็คือคดีของน้องชมพู่ครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปีกับอีก เก้า วันนะครับ นับณวันที่น้องหายตัวไปคือ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้ผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปีกับอีก เก้า วัน ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีแต่ก็น้อยมากนะครับ แล้วในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้ว AnewsTime เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเกาะติดสถานการณ์คดีนี้มาอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ว่านะครับไม่ได้ทำคลิปรายงานทุกวันหรือทำคลิปรายงานบ่อย เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นการประโคมข่าวมันเป็นการสืบข่าวจากสำนักข่าวใหญ่ๆเสียมากกว่านะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ค่อยได้ออกมาแถลงข่าวอะไร แต่ทุกครั้งที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาพูดถึงคดีนี้นะครับ มีความคืบหน้า ผม ในฐานะที่รอคอยการจับกุมตัวคนร้ายตัวจริงอยู่เนี่ย ก็ จะขอออกมาแสดงความคิดเห็นทั้งในฐานะประชาชนและก็ในฐานะสื่ออิสระ เมื่อวานนี้ สิบเก้า พฤษภาคม ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อสั้นๆ เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่และนั่นครับ สื่อก็คาดหมายตีความคาดหวังกันไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับคนร้ายได้แล้วหรือเปล่าหรือยังไง คือเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมพาดหัวข่าวเอาไว้นั่นแหละครับว่า ถ้าไม่ใช่การแถลงข่าวเพื่อจับคนร้ายปิดคดีก็อย่าแถลงเลยครับ ถามว่าทำไมผมผมถึงใช้คำพูดแบบนั้น ก็เพราะว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์สั้นๆกับสื่อเนี่ย ท่านใช้คำว่าเดี๋ยวทางตำรวจจะแถลงข่าวคดีน้องชมพู่ในช่วงเดือนมิถุนายนไม่เกินเดือนมิถุนายน แต่ยังไม่ได้ระบุวันที่ว่าวันที่เท่าไหร่ก็ให้รอติดตามกัน นอกจากนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบตรยังบอกอีกว่า เชื่อว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะแถลงข่าวพี่น้องประชาชนที่ติดตามคดีนี้ จะพอใจ ผมไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำลังพูดคืออะไร ที่ประชาชนจะพอใจก็คือคุณจะต้องแถลงข่าวปิดคดีและจับคนร้ายตัวจริงมาลงโทษให้ได้เท่านั้นครับ ไม่ใช่การแถลงความคืบหน้าอ้างผลการตรวจชันสูตรอ้างผลการสัมภาษณ์พยานปากเอกอ้างผลโน่นอ้างผลนี่อ้างผลนั่นแล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไร ย้อนกลับไป ที่ผบตรคนใหม่ป้ายแดงนะครับที่มาแทน คนเก่าเนี่ยแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับคดีใหญ่คดีนี้นะครับในวันที่สองตุลาคมผมยังจำได้พี่น้องประชาชนนั่งเฝ้าผมก็นั่งเฝ้ารอดูอยู่หน้าทีวีแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรหรอกครับก็พูดถึงเรื่องพยานหลักฐานต่างๆผลการชันสูตรต่างๆการวิเคราะห์แค่ตีกรอบลงมาว่า เอ่อ เรื่องของพยานหลักฐานนั้นควรจะ เป็นใครอย่างไรเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะบ่งชี้ได้ว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกทุกวันนี้คดีนี้มันหยำเปไปหมดแล้วครับสื่อที่รายงานก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีแล้วนะครับไปเกี่ยวข้องกับการบุกรุกป่าสงวนไปเกี่ยวข้องกับการสร้างวัตถุในที่ของหลวงนะครับ การรายงานข่าวเรื่องกระทบกระทั่งกันนะครับทั้งฝ่าย ของผู้ที่ถูกตั้งข้อสงสัย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนผมเคยพูดมาตลอดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกวันนี้เหมือนพยายามที่จะ ต้องเลือกข้างให้ได้อะนะครับใครที่อยู่ตรงกลางหรือว่า เออไม่เลือกข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยบางทีก็มักเหมือนกับตีความไปว่ามีอคติบ้างอิจฉาริษยาบ้างต่างๆนานาจริงๆแล้วน่ะ ท่านผู้ชมถ้าติดตามข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้วจะเข้าใจว่าสถานการณ์ของ เอ่อผู้ที่ถูกมองว่าเป็นผู้กระทำความผิดนะมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับเดี๋ยวฝั่งคุณพ่อคุณแม่บ้างเดี๋ยวฝั่งคุณลุงคุณป้าบ้างแล้วพอมันมีเรื่องราวต่างๆมีผลประโยชน์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับผมไม่รู้หรอกว่าใครได้รับผลประโยชน์จากมันบ้างเพราะผมก็ไม่เคยไปเหยียบพื้นที่หมู่บ้านกกอกไม่เคยขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ก็ดูข่าวผ่านสื่อผ่านหน้าจอเหมือนท่านผู้ชมทั้งหลายแต่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่พวกเราเฝ้ารอคอยก็คือ คำตอบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เมื่อไหร่คุณจะแถลงข่าวจับคดีนี้จับคนร้ายในคดีนี้ได้เสียที นะครับและไม่ว่าหวยมันจะไปออกที่ใคร ตอนต้นปีผมเคยพูดถึงเรื่องนี้ประมาณครั้งหรือสองครั้ง นะครับครั้งล่าสุดถ้าจำไม่ผิด ก็จะเกี่ยวข้องกับ บุคคลท่านหนึ่งนะครับที่กระโดดลงมา ร่วมด้วยในการสืบเสาะหาหลักฐานพยานเพื่อที่จะเอาผิด คนร้ายตัวจริงแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับการยืนยันมั่นเหมาะว่ามีนาคมออกหมายจับแน่กุมภาพันธ์จับคนร้ายตัวจริงได้แน่แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่เลยครับไปจับเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนเรื่องอะไรซึ่งผมมองว่า ถ้าพูดกันตรงๆนะคดีเหล่านั้นมันเป็นคดีจิ๊บจ้อยมากครับ ขนาดสสอยู่ในพรรคพลังประชารัฐอยู่ในพรรครัฐบาลแท้ๆที่ราชบุรีนี่ กินเวลากันมาเท่าไหร่แล้วครับสสท่านนั้นนี่ยังลอยนวลอยู่เลย นะครับเพราะฉะนั้นคดีกับการบุกรุกป่าสงวนแค่นั้นมันไม่ได้มีอะไรมากมายสิ่งที่ผมและเชื่อว่าหลายๆคนเบื่อหน่ายก็คือการสร้างกระแสต่างๆสร้างสตอรี่กกอกต่างๆขึ้นมา ผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านกกอกรู้ดีครับรู้ดีว่าวันแรกเดือนพฤษภาคมที่คุณไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนมาปัจจุบันนี้พวกคุณพูดกลับไปกลับมากันกี่รอบ ผมไม่ทราบ นะแล้วก็ไม่อยากจะใส่ร้ายใครเพราะทุกวันนี้มันมันถูกให้เลือกฝักฝ่าย นะครับเรายูทูบเบอร์ก็เริ่มที่จะมีการสลายตัวกันไปบ้างแล้วนะครับก็เหลืออยู่ อยู่บ้างเหมือนกันแต่ก็ยังไม่หมด นะครับสถานที่ต่างๆแทนที่จะกลายเป็นสถานที่มันจรรโลงสังคมมันก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงในด้านลบเสียมากกว่า และที่สำคัญคดีนี้เนี่ย มันมีพวก ผู้วิเศษเยอะเหลือเกิน นะครับผู้วิเศษ ทั้ง วิเศษแบบ อวดอุตริ ทั้งวิเศษแบบ แสดงภาพลักษณ์นะครับด้วยการที่เป็นผู้มีชื่อเสียงด้านนู้นด้านนี้ออกมาท้ายที่สุดแล้วคดีไม่คืบครับ เรื่องนี้คนที่จะมาให้คำตอบมันไม่ใช่ผู้วิเศษไม่ไม่ไม่ใช่พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ใช่ เอ่อ นักปฏิบัติธรรมอะไรมาจากไหนแต่คนที่จะต้องให้คำตอบคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วเมื่อวานนี้ผบตรให้สัมภาษณ์ บอกว่าสิ่งที่จะแถลงข่าวในช่วงเดือนมิถุนายนเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะพึงพอใจกับคำตอบ ผมบอกท่านผบตรเอาไว้ตรงนี้นะครับว่าถ้าแถลงข่าวแล้วจับคนร้ายไม่ได้ ประชาชนเขาไม่พอใจหรอกครับมีแต่เขาจะด่าท่านซ้ำด้วยซ้ำนะครับแล้วทุกวันนี้เนี่ยก็ตัดสินกันเอง นะครับฝั่งคุณลุงคุณป้าก็ไปตัดสินฝั่งคุณพ่อคุณแม่ นะครับฝั่งคุณพ่อคุณแม่ก็มาตัดสินฝั่งคุณลุงคุณป้าคือมันอีรุงตุงนางไปหมด คนที่มีชื่อเสียงทุกคน ที่เดินทางไปบ้านกกอกที่ไปทำความสนิทสนมไม่ว่าสนิทสนมกับฝ่ายไหนครับ บางคนเนี่ยเรียกว่าเคยอยู่ฝั่งนี้ ก็กระโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง จะใช้คำว่ารู้ไส้รู้พุงหรือจะใช้คำว่ารู้เห็นเป็นใจหรือจะใช้คำว่า รู้พฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่แต่ก่อนที่คุณจะไปเนี่ยคุณก็ประกาศออกสื่ออยู่โต้งๆอยู่แล้วนะครับยืนยันมั่นเหมาะอยู่แล้วว่าคนนั้นไม่ผิดคนนี้ไม่ผิดแต่พอทุกอย่างมันกลับตาลปัตรเนี่ยคุณก็พลิกลิ้นแล้วถามว่าประชาชนจะเชื่อได้ไหมล่ะครับ บุคคลท่านหนึ่งที่เคยออกมายืนยันมั่นเหมาะในช่วงต้นปีหกสี่ว่าช่วงเดือนกุมภามีนาเจ้าที่ตำรวจออกหมายจับแน่นอนเชื่อมั่นในพยานหลักฐานครับ นะเรียกว่าเก่งกว่าตำรวจอีก สุดท้ายที่สุดตอนนี้ไปไหนล่ะครับ ผ่านมานี่ครบปีแล้วครับเดือนพฤษภากำลังจะเข้ามิถุนาแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับถ้าจะแถลงข่าวในช่วงเดือนมิถุนายนถ้าไม่ใช่เป็นการแถลงเพื่อปิดคดีจับคนร้ายตัวจริงอย่าแถลงเลยครับ เสียเวลาครับเอาเวลาไปหาพยานหลักฐานเอาเวลาไปหา ข้อมูลที่จะมาเอาผิดคนร้ายตัวจริงดีกว่าทุกวันนี้ ครอบครัวแตกแยก นะครับทั้งสองฝักสองฝ่ายญาติพี่น้องมองหน้ากันไม่ติดผมไม่รู้หรอกครับขี้เกียจไปสืบ ขี้เกียจไป รื้อฟื้นว่าเรื่องราวเก่าๆตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้น พฤษภาหกสามมาจนถึงพฤษภาหกสี่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างมันเกิดสตอรี่ต่างๆมันมีการพลิกไปพลิกมาบางคนก็ คาดการณ์หรือว่าวิเคราะห์กันว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจมืดหรือเปล่า ในท้องถิ่นหรือเปล่า นะครับซึ่งก็คนที่วิเคราะห์หรือคนที่พูดหรือคนที่พิมพ์คนที่คอมเมนต์ บางคนก็ไม่เคยไปที่บ้านกกอกครับก็ฟังเขามาฟังสื่อไปสัมภาษณ์ฟังสื่อไปหาข้อมูลแล้วก็เอามาจับประเด็นจับต้นชนปลายแล้วก็มาพูดมาวิเคราะห์ก็เช่นเดียวกันกับผมครับ แต่วันนี้คลิปที่อยากจะออกมาพูดเนี่ยมันผ่านมาหนึ่งปีกับอีกเก้าวัน เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขยับ นะครับมีการปริปากให้สัมภาษณ์สื่อสั้นๆ แต่ไอ้ที่สั้นๆน่ะ ผมก็ถึงจะต้องออกมาพูดวันนี้ว่าที่ผบตรบอกว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทย จะได้รับฟังการแถลงข่าวจากตำรวจ เชื่อว่าประชาชนจะพอใจและ ให้ประชาชนตัดสินกันเองว่า มันจะดีหรือไม่ดี ผมไม่เข้าใจว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำลังจะสื่ออะไร การตัดสินว่าใครผิดใครถูกเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะไปรวบรวมพยานหลักฐานมาส่งฟ้องศาล นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะมาแถลงข่าวแล้วก็คาดว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับความพอใจแล้วก็ให้คนดูประชาชนตัดสินกันเองว่าอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนดีอันไหนไม่ดี ถ้าทำได้แค่นี้เนี่ย มันเสียหายกับตำแหน่งผู้นำขององค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับแล้วตั้งแต่ท่านมารับตำแหน่งแทนคนเก่าผมก็ยังไม่ได้เห็น ฝีไม้ลายมือ หรือ ความสามารถอะไรที่ท่านจะโชว์ออกมานอกจากคำพูด เอาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ผมก็เชื่อว่าถ้ามันเป็นไปตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูด เดือนมิถุนาก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ ยกเว้นว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเหนือเมฆใช้สงครามจิตวิทยาสัมภาษณ์แค่นี้พูดสั้นๆแค่นี้เพื่อไม่ต้องการให้คนร้ายไหวตัวทัน ก็แล้วไป ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ มิถุนายนยังไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่ แต่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องจับตากันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับคดีนี้ สงสารแต่ผู้ที่เสียชีวิตไปครับ น้องชมพู่ไม่ได้รู้อีโนอีเหน่อะไร ผู้ใหญ่ทุกคนต้องรับผิดชอบครับ ผมไม่ได้ว่ามาเลือกฝ่ายไหน ฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ ฝ่ายคุณลุงคุณป้า ฝ่ายครอบครัวคุณตาคุณยาย คุณน้าคุณลุงคุณป้า และคนในหมู่บ้านกกอกทุกคนจะต้องร่วมกันครับ พวกคุณจะต้องร่วมกันรับผิดชอบกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เพราะถ้าทุกคนพูดความจริง ผมเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจก็คงจะทำงานได้ง่ายขึ้น รวมถึงเจ้าที่ตำรวจชุดแรกที่เข้าไปทำคดี ก็คงจะต้องมีความรับผิดชอบด้วยเช่นเดียวกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามีการพูดคุยกันในระดับองค์กรของตำรวจหรือเปล่านะครับ เอาละฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อไม่ต้องการให้ทุกฝ่ายต้องมาเถียงกันต้องมาเลือกข้างเลือกฝ่ายว่าใครผิดใครถูกทั้งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีปัญญาแค่นี้นะครับ พูดกันตรงๆคือเจ้าที่ตำรวจก็มีปัญญาแค่นี้ เพราะฉะนั้นการที่พวกเราคนไทยต้องมาด่ากันเถียงกัน เพียงเพราะว่าดูข่าวผ่านหน้าจอ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้อมูลใครผิดข้อมูลใครถูก ฉันชอบขี้หน้าคนนี้ ฉันก็เชียร์ฝ่ายนี้ ฉันไม่ชอบขี้หน้าคนนี้ ฉันก็ไม่เชียร์ฝ่ายนี้ มันเป็นซะแบบนี้แล้วครับสังคมไทย แล้วพบกันใหม่กับ Anews Time สวัสดีครับ